สวัสดีครับจากช่อง Kirxiao นะครับวันนี้ก็มีข่าวเด็ดมาให้เพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้วันที่ เจ็ด เดือน สอง หกหก นะครับมีข่าวอะไรบ้างไปรับฟังกันได้เลยครับข่าวแรกนะครับจะเป็นมือถือ Nothing Phone นะครับตัวนี้เวอร์ชันสองแล้วนะเห็นว่าตัวนี้มาค่ายเรือธงโดยตรงเลยกาเปิดตัวประมาณกลางปีนี้นะครับพร้อมชิป Snapdragon แปด Gen สอง ด้วยครับซึ่งสเปคที่เขาหลุดมานะครับเห็นว่าตัวนี้ให้มาแรมสิบสองเลยจับคู่กับความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิกครับหน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยความจุแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยครับและคาดว่าจะเปิดตัวช่วงไตรมาสที่ สาม ของปีนี้ครับต่อไปมาฟังข่าวที่ สอง กันบ้างนะครับเห็นว่า Samsung เนี่ยซุ่มพัฒนาชิปรุ่นใหม่นะครับเป็น Exynos สองพันสี่ร้อย คราวนี้นะครับ สิบ core เลยซึ่งจะประกอบด้วย สี่ ประเภทนะครับมีตัวแรกนะครับเป็น Cortex เอ็กซ์ สี่ ตัวนี้ หนึ่ง core และ Cortex เอ เจ็ดร้อยยี่สิบ เนี่ยความเร็วสูงนะครับ สอง core และ Cortex เอ เจ็ดร้อยยี่สิบ ตัวนี้ความเร็วต่ำอีก สาม core และ Cortex ห้าสองศูนย์ นะครับตัวนี้อีก สี่ core ครับไม่แน่ใจนะครับว่า ซี พี ยู ตัวนี้ Exynos สองพันสี่ร้อย เนี่ยจะมาใส่ใน Galaxy เอส ยี่สิบสี่ ปีหน้าหรือเปล่าเดี๋ยวเรารอติดตามไปด้วยกันนะครับและข่าวที่ สาม นะครับลือว่า Apple เนี่ยอาจจะเพิ่มรุ่นเป็น iPhone สิบหก Ultra Super ตัวนี้เรือธงตัวจริงครับเจ๋งกว่าแล้วก็แรงกว่าแล้วก็ราคาแพงกว่า Pro Max ด้วยครับแน่นอนนะครับว่าตอนนี้ยังเป็นข่าวลืออยู่นะครับเห็นว่าจะเพิ่มอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นแบบ iPhone สิบหก Ultra อะไรอย่างเงี้ยเป็นรุ่นแบบต่อมาอีกนะครับซึ่งสเปคเนี่ยเห็นว่าแรงกว่า Pro Max ด้วยนะเดี๋ยวยังไงรอติดตามด้วยกันนะครับต่อไปข่าวที่ สี่ นะครับ Huawei พี หกสิบ Pro เผยดีไซน์โฉมใหม่ลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ครับตัวชิปเป็น Snapdragon แปด Gen สอง แล้วก็รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์ด้วยครับสเปคที่หลุดมานะครับเห็นให้แรมมาเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ นะครับเป็นจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดหก นิ้ว สอง เค นะครับตัวนี้อัตรา refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยและตัวกล้องหน้าให้มา สามสิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ เลนส์ที่สอง Ultra Wide ห้าสิบ ล้าน แล้วก็เลนส์ telephoto เลนส์ซูมนะครับ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ตัวแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์ ชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ ตัวนี้กันน้ำ ไอ พี หกแปด ด้วย เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ และที่สำคัญนะครับ วันกำหนดการเปิดตัวเนี่ยยังไม่ระบุมา เดี๋ยวเรารอติดตามไปด้วยกันนะครับ และนี่ก็คือทั้ง สี่ ข่าวนะครับที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ ยังไงถ้าชอบฝากรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง Kirxiao ผมด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากเลยครับผม